สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับนะคะ เข้าสู่เรื่องราวของความคิดถึงเสมอเหมือนกัน มีคนคนหนึ่งคิดถึงคุณอยู่ค่ะ บางทีคุณอาจจะมองอะไรเพลินๆคิดถึงใครสักคน เขาคนนั้นก็อาจกำลังมีปฏิกิริยามองอะไรเพลินๆคิดถึงคุณอยู่เหมือนกัน วันนี้ค่ะจึงเกิดเป็นหัวข้อ topic random ความรักดูดวงว่า คุณกำลังมองหน้าต่าง เขาก็กำลังมองหน้าต่าง แต่สิ่งเดียวที่เหมือนกันคือคิดถึงคุณ คุณก็คิดถึงเขานะคะ วันนี้เดี๋ยวเป็นตัวแทนหยิบให้ เจ้าของคลิปนี้เป็นชาวธาตุลมค่ะ ชาวธาตุลมประกอบไปด้วยราศีเมถุน ราศีตุล แล้วก็ราศีกุมนะคะ ลัคนาเมถุน ลัคนาตุล ลัคนากุม ฟัง random นี้ไปพร้อมๆกันนะคะ ก่อนอื่นนักพยากรณ์ขอเป็นตัวแทนหยิบพลังงานความรักที่หมุนวนรอบตัวคุณทั้งคู่กันก่อนนะคะว่าความรักเป็นเฉกเช่นใดนะคะ และคลิปนี้ไม่มีวันหมดอายุค่ะ ตราบใดที่คุณมาเจอในครั้งแรกนะคะ นั่นหมายถึงเป็นโชคชะตา และคำตอบก็เป็นเวลาปัจจุบัน แม้ว่าคลิปนี้จะถูกสร้างมานานก็ตาม เอาเป็นว่าเจอครั้งแรก บางสิ่งบางอย่าง ดลจิตดลใจนั่นเองนะคะ ก็เข้าสู่โลกแห่งความเชื่อกับนักพยากรณ์วาสนา Amazing Tarot ค่ะ เรามาดูตำแหน่งใบแรกกันก่อนนะคะ อืม ราชาคทาค่ะ ความห่างไกล ความคิดถึงเวลาที่สวนทางกัน หรือการอยู่ไกลกันไม่ว่าจะเป็นทางไกลทางใกล้ แต่เวลาที่ไม่เคยเหมาะสมกันเลยจนทำให้เรารู้สึกดูห่างเหิน หรือเราต้องใช้เวลาการรอคอยแห่งการว่าง ว่าง นัดพบ ว่าง ยื่นใบลา ว่าง ลาพักร้อนหรือเปล่า บางคนอาจจะไกลกันถึงขั้นอยู่คนละประเทศก็มี ดังนั้นนะคะ ภาพรวมพลังงานนี้คือคุณความรักของคุณมีความรับผิดชอบ และรับผิดชอบในเรื่องของหน้าที่การงานมากกว่าความรัก นั่นหมายถึงคุณอาจจะมองเรื่องราวของการทำงานนั้นน่ะเป็นสิ่งที่จะต้องรับผิดชอบค่ะ บางคนอาจจะอยู่ในตำแหน่งหน้าที่การงานที่ต้องใช้เวลาทุ่มเท บางคนกำลังอาจจะปรับเปลี่ยนตัวเองเพื่อไปสู่ตำแหน่งโยกย้าย หรือบางคนทำงานราชการที่ต้องมีการโยกย้ายนะคะ ความรักของคุณมีเกณฑ์ของการเติบโตในเรื่องของสายการทำงานนะคะ ใบที่สองค่ะ พวกคุณก็ประคับประคองความสัมพันธ์ พยายามที่จะให้ความรักเป็นกำลังใจให้กันและกัน พวกคุณนะคะมีความมั่นคงต่อกันที่ดี เชื่อใจกันที่ดีค่ะ ตำแหน่งสี่เสาแห่งความรัก นั่นหมายถึงมันมีความสมดุลไม่เอียงไปทิศทางใด พวกคุณมีความรักที่ดีค่ะ และมั่นคงมากๆ และมองอนาคตจริงๆจังๆ ใบที่สามค่ะ อย่างที่บอกค่ะ ณ เวลานี้อาจจะมีอุปสรรคเกิดขึ้นในความสัมพันธ์ของคุณ เช่น ความไม่พร้อมด้วยอายุของเราหรือเปล่า ความไม่พร้อมที่เราต้องพิสูจน์ให้กับผู้หลักผู้ใหญ่เห็นหรือเปล่า หรือความไม่พร้อมที่เกี่ยวพันกับเรื่องการเงินการทองและการสร้างความมั่นคงให้กับชีวิต มันเป็นบทพิสูจน์ที่เราจะต้องทำการพิสูจน์ไปอีกใช้เวลาเลยค่ะ ดังนั้นคู่นี้อาจจะมีช่วงเวลาของ คือเราเป็นแฟนกัน เรามีความสัมพันธ์ทางกาย มันไม่ใช่เรื่องแปลก แต่สิ่งหนึ่งคือเรายังไม่โต เขาเรียกโตในที่นี้หมายถึงอาจจะยังไม่มีความ ความพร้อมในบางสิ่งบางอย่างนะคะ บางคนนะมองว่า หุ้ย แหม เราก็ สามสิบ เราอีกคน แฟนเราก็ สามสิบห้า แล้ว แต่ยังไม่กล้าที่จะซื้อบ้านหรือยังไม่มี เขาเรียกว่ามันมี มันยังขาดตกบกพร่องในเรื่องของความพร้อม จึงยัง จึงยังเป็นการดูดูเรียนรู้กันไป อ่ะ ไม่เป็นไร อดทน คู่นี้มีใจที่อดทนซึ่งกันและกันอยู่แล้ว และมีใจที่มั่นคงไปต่อค่ะ เรามาเข้าสู่ไพ่เล่าเรื่องนะคะ เดี๋ยวเราจะตอบว่าราศีหรือนักษัตร เขาเป็นใครกันแน่ที่กำลังคิดถึงคุณเหมือนที่คุณคิดถึงเขา และคุณไม่ต้องกังวลเลย ถ้าราศีเขาขึ้นแสดงว่าเขาคิดถึงคุณจริงๆนะคะ เปลี่ยนพลังงานหน้าไพ่ดีกว่า เปลี่ยนเป็นชุดใหม่นะคะ ที่ก้าวเข้ามาเป็นชุดสีม่วงแล้วกันนะคะ มีราศีอะไรนักษัตรอะไรนะคะ รวมถึงความคิดถึงนี้คล้ายกันขนาดไหน และสุดท้ายโจทย์ข้อที่สามของเราคือความสุขของเรากับเขาเหมือนกันใช่ไหม ปรารถนาต่อกันใช่ไหม แม้ว่าคำพยากรณ์ในช่วงไพ่เล่าเรื่องนี้จะออกมาตรงจนคุณรู้สึก Amazing มหัศจรรย์ แต่อย่านำคำพยากรณ์นะคะ ไปเป็นตัวตัดสินดวงของคุณโดยเด็ดขาดใช้วิจารณญาณค่ะ ฟังไว้พอเป็นแนวทางนะคะ ส่วนใครรู้สึกว่าอยากดูดวงส่วนตัวนะคะ หรืออยากเรียนไพ่ยิปซีพื้นฐานหมอดู อ่าน อ่านมาก็เยอะ เรียนมาก็เยอะ แต่ทำไมทำนายทายทักผูกสัมพันธ์ผูกดวงแล้วอ่านดวงลูกดวงไม่ได้ มาลองเรียนความหมายไพ่ให้มันชัดเจนก่อนนะคะ เดี๋ยวเรามาว่ากัน เพราะสอนถึงการวางไพ่สิบใบแบบ Celtic Cross ที่เป็นที่นิยมอยู่แล้ว ดังนั้นใครสนใจเรียนไพ่ยิปซี ใครสนใจเรียนไพ่เจ็ดสิบแปดดอหรือสนใจคู่มือนะคะ บางคนสนใจที่มีพื้นฐานอยู่แล้วอยากต่อยอด เขาเรียกว่าการอ่านไพ่ยิปซีระบบตีปัจจะ คือการอ่านไพ่ที่ผสมผสาน สิบสอง ภพเรือนชะตานะคะ ก็มายินดีต้อนรับเหมือนกัน สอนตัวต่อตัวค่ะ เป็นที่นิยมมากๆ หรือจะจับกลุ่มมาให้นักพยากรณ์ไปสอน หรือเรามาเจอกันนอก นอกสถานที่ได้นะคะ อ่ะ แล้วแต่สะดวกเลย ไอ ดี ไลน์ อยู่หน้าปก YouTube นะคะ และใต้คำอธิบายของคลิปนี้ไป Copy แล้วไปค้นหาในแอป ไลน์ ของคุณได้เลยนะ เรามาว่ากันที่เรื่องราวความรักกันต่อดีกว่านะคะ ต้องบอกแบบนี้ค่ะ ฟังนะ ราศีดังต่อไปนี้ หรือนักษัตรดังต่อไปนี้ ตรงอย่างใดอย่างหนึ่งก็ได้นะคะ ถ้าตรงทั้งสองอย่าง มันยิ่งทำให้คุณยิ้มออกแน่ๆเลย ได้แก่ราศีเมถุน ราศีตุล แล้วก็ราศีกุมค่ะ ราศีมีน ราศีพิจิก ราศีกรกฎนะคะ มีพลังงานของนักษัตรด้วยนะ เป็นคนที่เกิดในเกณฑ์ราศี เอ่อ นักษัตรนะคะ นักษัตรปีชวด นักษัตรปีกุล นักษัตรปีขาน ปีเถาะ ปีวอก และปีมะ มะเมีย โอเค นี่คือนักษัตรของเขานะคะ ตรงราศีหรือตรงนักษัตรก็ได้ เราเพิ่มตัวเลขผูกสัมพันธ์ให้อีกสักหนึ่งตัว เขาเรียกว่าเลขห้าค่ะ ไม่รู้เลขห้าอาจจะเป็นวันเดือนปีเกิดเขา เป็นวันเดือนปีเกิดคุณ เลขห้าเป็นช่วงวันที่เราชอบเจอกัน เราคบกันมาห้าปีห้าเดือนอะไรก็แล้วแต่ มีพลังงานเลขห้าอยู่ในดวงนะคะ อาจจะเป็นทะเบียนรถเขาเลขที่บ้านเบอร์โทร แต่เราให้ ให้เหมือนเรา เรา เราทำให้มันแคบลง มีเลขห้าด้วย ลอง ลอง ลองนึก เอ่อ นึกทบทวนดูนะคะ เมื่อเราได้ราศีแล้วนักษัตรแล้วอะนะคะ ความรักของคุณจริงๆแล้วอะ คนที่ฟังคลิปนี้อยู่ มันไม่ได้สวยหรูหรอก มันก็ลิ้นกับฟันแหละ มันก็มีความไม่เข้าใจกันเกิดขึ้น และคนที่ดูคลิปนี้อยู่บางคนอาจจะมีช่วงห่างของความรักด้วยค่ะ นะ ตอนที่กว่าจะมามองหน้าต่างแล้ว แล้ว แล้วคิดถึงกันเนี่ย เคยอาจจะเคยห่างไกลกัน แล้วจนแบบผิดใจกันก็มี หรือบางคนอาจจะเคยห่างกันจนเว้นวรรคความสัมพันธ์แล้วกลับมาเริ่มต้นใหม่บางคนอาจจะกำลังรู้สึกว่าเคยเลิกกันไปแล้วกลับมาก็ได้ เพราะฉะนั้นคนที่ฟังคลิปนี้อยู่บางทีความรักของคุณไม่ได้ ไม่ได้สวยหรูไม่ได้งดงาม แต่เพราะว่ามันฝ่าฟันมาเนี่ยแหละค่ะ มันจึงรู้แล้วว่าใครรักเราที่สุด ใครเป็นห่วงเราที่สุด แล้วสุดท้ายเราขาดเขาไม่ได้ใช่หรือไม่ ความรักของคุณจึง จึงเหมือน เหมือนเป็นการให้โอกาสให้อภัย แล้วก็ปรับความเข้าใจ คุณ พวกคุณมีโอกาสที่จะงอนกัน เคืองกัน ห่างกัน หรือเลิกกัน จน จนมาเป็นความรักตอนนี้แหละนะ ผ่านมาอะไรมาทุกสมรภูมิแล้วนะคะ แต่ก็ประคับประคองและยื้อกันได้อย่างเต็มที่นะคะ คุณทั้งคู่มีนิสัยใจคอที่อย่างที่บอกค่ะ พูดตรงๆนะ บางทีก็เอาแต่ใจตัวเองทั้งคู่ บางคนก็มองว่าตัวเองก็ ก็ยอมรับในความคิดของตัวเอง แม้ว่าเราคิดต่างก็จะกลายเป็นประเด็นและทะเลาะนะคะ แต่สุดท้ายเมื่อตัดสินใจเลิกนะ หรือตัดสินใจห่าง หรือแต่ตัดสินใจว่าจะเว้นวรรค สุดท้ายมันก็ครึ่งๆกลางๆ ใจมันตัดไม่ได้ ใจมันเลิกอาวรณ์ไม่ได้นะคะ และการกลับมาให้โอกาสกันจนเป็นความมั่นคงในเวลาเนี้ย มันก็คือผ่านหลายๆการทดสอบของความรู้สึกมาแล้วนะ ต่อให้เขารู้สึกว่าห่างจากคุณสุดท้ายเขาก็กลับมาดูดี คุณมองว่าตัดได้ สุดท้ายคุณก็ส่องเขา คอยมองเขา แล้วสุดท้ายไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น ไม่ว่าทุกกี่ปัญหาและอุปสรรคเนาะ มันจะนานแค่ไหนก็ตาม หรือมันจะเว้นวรรคแค่เพียงสั้นๆ สุดท้ายคู่ของคุณก็ยังต้องกลับมารักกันดีอยู่ คู่ของคุณน่ะเป็นคู่ที่ต้องใช้คำว่าบางทีก็ ก็ดื้ออะ อืม บางทีก็เป็นพลังงานของการดื้อ ดื้อ ดื้อทั้งคู่ แต่พอเลิกกันก็เป็นห่วงเป็นใยกันนะคะ และแม้ว่ามั่นใจว่าตัวเองเลิกได้ขาดสุดท้ายก็ก็ยืดเยื้อประคับประคองแล้วก็เหนี่ยวรั้งดึงกันกลับมาอยู่ดี เออ แล้วจะทะเลาะกันทำไม แต่ไม่แปลกค่ะ การทะเลาะบางทีมันทำให้เรารู้ว่าแรกเริ่มอะ ช่วงโปรความรักอะ เออ อะไรก็ยอมยอม พอถึงช่วงเวลาเขาเรียกว่าเป็น เป็นการเรียนรู้กันแบบเหมือนเพื่อน เหมือนพี่น้อง เหมือนอะไรแบบเนี้ย แต่เราสถานะเป็นแฟนมันก็รู้จุดที่ไม่ยอมกันบ้างแล้วนะ โอเค เรามาดูคำถามของเราต่อมาค่ะ ความคิดถึงเขาคิดถึงเราแบบไหนคล้ายกันใช่หรือไม่คะ ใบที่หนึ่งค่ะ เขาพยายามนะคะที่จะทำในสิ่งที่อยู่ตรงหน้าเขาให้สำเร็จ ไม่ว่าจะเป็นการพยายามทำงาน การพยายามหาเวลาว่าง หรือการทำทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ มันเหมือนคู่ของคุณน่ะมีการห่างกันด้วย อาจจะเป็นแบบอยู่คนละทิศละทางด้วยหรือเปล่าคะ อืม แต่ก็มั่น คือคู่ของคุณน่ะมีความเก่งอยู่อย่างนึงคือ แม้ว่าเราไม่ได้อยู่ข้างกายเขา หรือเขาไม่ได้อยู่ข้างกายเรา พวกคุณก็ไม่ได้แบบเหมือนคนนิ้วด้วนขาด้วนน่ะ เออ ใช้ชีวิตทำ ทำทุกสิ่งทุกอย่างได้ ประหนึ่งว่าไม่ใช่นกน้อยในกรงทองอ่ะ เออ แฟนไม่อยู่ฉันก็ทำแทนคุณ คุณได้นะ คุณไม่อยู่ข้างกายฉัน ผมก็ทำ ทำหน้าที่ของผมไป คู่เนี้ยมีความเก่ง ไม่ได้ว่าต้องแบบว่าง้องแง้งงองแงนะคะ เพราะว่าคู่นี้อาจจะผ่านช่วงเวลาของวิบากกรรม คืออาจจะผ่านช่วงที่มันมีปัญหากันมากๆ อย่างที่บอกไปตั้งแต่แรก อาจจะมีเรื่องการเลิกกันห่างกันทะเลาะกันหรือไม่เห็นดีเห็นงามอะไรกัน แต่สุดท้ายคู่นี้ไปกันไม่ ไปกันแบบ ไปกันแล้วตัดกันไม่ขาดนะคะ สุดท้ายก็กลับมาเป็นโชคชะตาค่ะ จนคุณ คุณมองว่าเป็นโชคชะตาแล้วแหละ บางมีบางครั้งที่ตัวของคนที่ฟังคลิปนี้เป็นฝ่ายเดินออกไป เสร็จแล้วเราก็โหยหากลับมาเขาก็ดึงเรากลับมา วันหนึ่งเขาเป็นฝ่ายเดินออกไป เขาก็โหยหาและดึงเรากลับมา เพราะฉะนั้นความคิดถึงคือความขาดกันไม่ได้ของคนคู่นี้ มันอยู่ใน ใน ในใจลึกๆ แต่ไม่ค่อยโรแมนติก ไม่ค่อยแสดงออก ไม่ค่อย ไม่ค่อย ไม่ค่อยแสดงออก ไม่ค่อยกอด ไม่ค่อยหอม ไม่ค่อยฟัดกัน แต่เป็นลักษณะแบบก็ดูพฤติกรรมสิ ดูการกระทำสิ น่ะ มันจะเป็นแบบนี้ แต่ถามว่ารักกันไหม รักกัน คิดถึงกัน แล้วก็โคจรกลับมาเป็นพลังงานเดียวกันอยู่เสมอนะคะ ดังนั้นเวลาที่อยู่ห่างกัน ความคิดถึงของคุณจะหมุนวนเหมือนเดียวกัน แบบเดียวกันคือ อยาก อยากอยู่ใกล้แล้วว่ะ อยากอยู่ด้วยกันแล้วแหละ เออ ถ้าเธอมาฉันจะทำกับข้าวให้เธอกิน คือนู่นนี่นั่นตลอด นั่นหมายความว่าพอห่างไกลกันมันมีกิจกรรมที่อยากทำเพื่อกระชับความรัก มันเป็นอารมณ์แบบนี้ แต่สุดท้ายคู่นี้นะคะ ก็รู้ว่าตัวเองยังมีบทบาทที่จะต้องทำ และก็ต้องเขาเรียกว่าเข้าใจในวิถีของคู่ของเรา แต่ละคนนะมันมีช่วงเวลาหาทรัพย์หาเงินหาทองเนาะ เออ เขาก็พยายาม คุณก็พยายามปิดกั้นทุกอย่าง คือปิดกั้นอารมณ์โมโหที่จะไปแบบว่าทำไมไม่มีเวลาให้ฉันเลย อารมณ์แบบนี้นะคะ เห็นไหมคู่นี้เก่งทั้งคู่นะคะ เก่งที่จะใช้ชีวิตโดยที่ไม่ให้เขาจะต้องมาเป็นห่วงเรา โดยที่เขาไม่ต้องมาแบบโหกลับมาจากที่ทำงานเหนื่อยๆต้องพาเราไปช้อปปิ้งอีกนะคะ เพราะเราขับรถไม่ได้ เราอ้อนผัวอ้อนเมีย ไม่ใช่แล้ว คู่นี้เป็นไปได้หมดนะคะ ไพ่ยืนยันค่ะว่าความคิดถึงของคู่นี้มีเหมือนกัน การห่างกันแล้วคิดถึงกันเป็นเหมือนกัน แต่พออยู่ใกล้กันแล้วก็บางทีไม่รู้จะคุยอะไรกัน แต่ห่างกันมากก็ไม่ได้ เพราะคิดถึงซะเหลือเกินนะคะ และเคยผ่านช่วงของความทุกข์ในการห่างกันแล้ว เพราะฉะนั้นจะไม่ขอห่างกันอีก ถ้าคนที่ดูคลิปนี้ถ้าจะห่างกันอีกครั้งคือจบเลยนะคะ และณเวลานี้เขาก็บอกให้คุณรอคอยในสิ่งที่มันกำลังจะเกิดขึ้นในอนาคต ความพร้อมนะคะ รถราม้าช้างบ้านการบ้านการเรือนงานเงิน การเรียนจบนะคะ การซื้อบ้าน การผ่อนของคืออะไร คือทุกอย่างมันมีการรอคอยที่อยากให้รอหน่อยนะคะ แต่รอแล้วเขาก็ยืนยันในสิ่งที่เป็นรูปธรรมว่ายืน ยืนยันเหมือนเดิมว่าต่อให้คุณต้องรอแค่ไหน เขาก็จะทำตามสิ่งที่เขาพูด อืม เพราะอะไร เพราะว่าเขารู้สึกว่าคุณกับเขาเหมือนกันทุกอย่าง มองตาแล้วก็รู้ใจ มองตาก็รู้ว่าอีกฝ่ายต้องการสื่อสารอะไร ซึ่งเขามองว่าถ้าเราจะเลิกเราเลิกกันนานแล้วนะ มันมีข้อให้เลิกนานแล้ว แต่ที่เรายังอยู่ เพราะว่าเรามองว่าเราเป็นคู่กัน เขามองว่าคุณเป็นคู่เขา คุณก็มองว่าเขาดีที่สุดสำหรับคุณในเวลานี้ที่ทนคุณได้ ต่างคนต่างมองว่าไม่มีใครทนฉันได้เท่าเธออีกแล้ว เออ มันก็เลยเป็นอารมณ์ของความรู้สึกแห่งความสุข มี คือเอาจริงนะ คู่นี้พออยู่ใกล้กันก็ไม่รู้จะทำอะไร ไม่รู้จะคุยอะไร แต่พออยู่ห่างกันแล้วโคตรคิดถึง อยากคุยอยู่นั่นแหละ อยากนู่นนี่นั่นแหละ แต่พออยู่ใกล้กัน เออ ก็นั่ง บางทีก็นั่งเล่นมือถือ แต่ขอให้อยู่ใกล้กัน จะนั่งเงียบๆก็ได้ เนี่ย มันเป็นอารมณ์ของความรู้สึกของคู่นี้ แต่อยากอยู่ใกล้กัน บางทีคู่เนี้ย คนที่ฟังคลิปนี้อยู่ ไม่ได้อยากไปไหนไกลเลย ต่อให้เดินทางไปก็จริง แต่ก็ไม่ได้อยากมีกิจกรรมอะไรมากมาย นอกจากการอยู่ใกล้ๆแค่ แค่กับคนรักเท่านั้น บางคนอะเดินทางไปเที่ยวเขา แต่ก็อยู่ใกล้ๆกับคนรัก ก็มี ก็ทำกันอยู่แค่สองคนนั่นแหละ งงงิงงงงิงทำกับข้าวบ้าง นั่งชมธรรมชาติ นั่ง คือ ต่อให้สถานที่เปลี่ยน แต่ขอสิ่งหนึ่งที่เหมือนเดิมก็คือ เราทั้งคู่ยังอยู่ด้วยกัน แค่นั้นจริงๆ บางทีบทสนทนาไม่มีอะไรเลย ขอแค่อยู่ด้วยกัน อืม มา มาต่อค่ะ โจทย์ของเราข้อที่สุดท้ายข้อที่สามนะคะ ความสุขของเรากับเขาเหมือนกันไหม เขาสุขใจที่อยู่ข้างเรา เราสุขใจที่อยู่ข้างเขา เราคิดเหมือนกันใช่ไหม ความสุขเดียวกันใช่ไหม ใบที่หนึ่งใช่ค่ะ เขาอยากเต็มที่ อยากบริการคุณ อยากดูแล และในขณะเดียวกันตัวคุณก็อยากดูแลเขา และในขณะเดียวกันตัวเขาก็อยากจะง้องแงงให้คุณมาดูแล คือคู่เนี้ยจริงๆแล้วเต็มไปด้วยพลังงานของความใส่ใจ แต่ไม่ค่อยโรแมนติก การใส่ใจก็คือทำแบบ เออ นี่ฉันทำไอ้นี่ให้นะ แต่แทนที่จะพูดแบบนุ่มนวลบอกว่า วันนี้ฉันรู้สึกอยากจะทำไอ้นี่ให้คุณจังเลย เปล่า คู่เนี้ยพูดตรงๆขวานผ่าซาก แต่เป็นการทำให้กันและกัน ฉันจะทำสเต็กให้คุณนะ วันนี้ฉันเปิดเมนูมาใหม่ ฉันดู YouTube ฉันทำอาจจะทำไม่อร่อยนะ แต่บางคนที่เขาสายโรแมนติกเขาจะพูดว่า ฉันเปิดเมนูแล้วฉันนึกถึงคุณจังเลย ฉันเชื่อว่าคุณจะต้องชอบแน่ ฉันจะทำสุดฝีมือ เห็นปะ คนโรแมนติกกับคนที่พูดตรงๆอ่ะ มัน มัน มันพูดไม่เหมือนกันหรอกนะ แล้วคุณก็เป็นสายตรงๆซะด้วยนะคะ นี่ คุณก็จะบอกว่า เออ เนี่ยมันฉันไปนู่นไปนี่เห็นของน่ารักซื้อมาฝากคุณนะ เออ ฉันว่าคุณน่าจะใส่ได้นะ เออ อันนี้คือสายแบบว่าพูดตรงๆ คิดถึงนะ เออ ก็เลยซื้อมาให้เนี่ย แต่สายโรแมนติกเขาจะพูดว่า ฉันเห็นของอันเนี้ย แล้วฉันรู้เลยว่าคุณอยากได้ ฉันรู้สึกว่าคุณต้องมีความสุข ถ้าฉันซื้อให้ เออ เห็นปะ คำพูดมันคนละแบบกันนะคะ เขาแต่เขารับรู้ พวกคุณรับรู้ นี่คือนิสัยของคู่ของคุณว่าตรงไปตรงมาชัดเจนนะคะ อยากทำอะไรว่ามาเลย อยากสื่อสารอะไรว่ามาเลย เพราะคู่นี้เคยอาจจะมีความผิดใจกัน เพราะความเก็บ เก็บไม่รู้จักพูด แล้วก็กลายเป็นทะเลาะระเบิดลงได้ แต่คู่นี้พอหลังจากผ่านจุดวิกฤตของความรักก็เลยรู้ว่ามีอะไรก็พูดกันตรงๆแหละ ไม่ต้องหวานแหวว ไม่ต้องปิดบังอำพราง เห็นปะ ก็เลยกลับมาเป็นความรักต่อประสานต่อติดอีกครั้ง แต่ถามว่าที่ผ่านมาใครทำตัวไม่น่ารักอะไร ทุกคุณจำได้หมดแหละ เพียงแต่ว่าช่างแม่ง ช่างมัน ช่างเถอะนะ ไม่รื้อฟื้น แต่มันก็จะทำให้เรารู้ว่าเราจะไม่ให้มันเกิดเรื่องนี้อีก ไพ่พลังงานของการเป็นสองดาบก็คือเราจะต้องต่อกันให้ติด อะไรที่เคยผิดพลาดในอดีตเนาะ ไพ่แบบเนี้ย คุณก็ไม่อยากให้มันผิดพลาดอีก ใบต่อมาที่มา standby รอก็คือ คุณใช้ชีวิตได้แบบไลฟ์สไตล์แบบปกติ นั่นหมายถึงตัว ตัวคนที่ฟังคลิปนี้ก็สามารถที่จะออกไปทำกิจกรรมกับเพื่อนได้อย่างมีความสุข โดยที่แฟนคุณก็ เข้าใจให้เกียรติแล้วก็เชื่อใจ ในขณะเดียวกันตัวเขาเนี่ยต่อให้ห่างไกลกับคุณเขาก็สามารถมีกิจกรรมกับเพื่อนได้ แค่เขาบอกคุณ เราตกลงกันว่าคุณบอกฉันให้ดีๆ แค่นั้นจบ ต่างคนต่างเชื่อใจกันนะคะ เพราะว่าน่าจะมีความรู้จักเพื่อนของกันและกันด้วยนะ ไอ้ความตื่นเต้นความโลดโผนนิสัย ไอ้ความแบบอยากลองเสี่ยงลองลุ้น คุณทั้งคู่รู้อยู่แล้ว ไอ้ไอ้พวกแบบเช็คเรตติ้งบริหารเสน่ห์นะคะ คุณรู้อยู่แล้ว แล้วมันก็เคยเกิดขึ้นมาแล้ว แต่ณเวลานี้เรารู้อยู่แล้วว่าสุดท้ายเราสองคนเป็นคู่กัน จะจะไปเช็คเรตติ้ง จะทำตัวเหลวไหลออกนอกลู่นอกทางสุดท้ายก็เราก็กลับมารักกัน เพราะว่าเขาอยู่ทุกอย่างที่เป็นเป็นปัญหา เขาเรียกว่าเขาอยู่ทุกครั้งที่มีโอกาสได้ปลอบใจคุณเวลาคุณมีปัญหา คุณก็อยู่ทุกครั้งที่เขาเจออะไร แม้คุณจะช่วยอะไรเขาไม่ได้ แต่คุณก็อยู่ข้างทุกครั้ง คำว่าข้างในที่นี้มันไม่ได้หมายความว่าจะอยู่ตรงนั้น อยู่ใกล้เขา แต่อาจจะอยู่ตรงไหนก็ได้ แต่คุณยังคงส่งพลังงาน คุณยังคงให้กำลังใจ คุณโทรมาเสมอ คุณวิดีโอคอลมาเสมอ เพราะฉะนั้นคู่นี้ตัวไกล แต่ใจไม่ไกลค่ะ ตัวไกลใจใกล้ค่ะ คู่นี้นะ ผ่านผ่านจุดแรงมาแล้วชีวิต อาจบางคู่อาจจะผ่านจุดเลิกกันแบบน่ากลัวก็ได้นะคะ ตอนนี้ความรักก็แค่รอจังหวะเวลาของโอกาสที่มันชีวิตมันเหมาะสมเท่านั้นเอง รอชีวิตที่เหมาะสม รอทุกสิ่งทุกอย่างด้วยใจใจเชื่อใจกัน แล้วก็ความรักที่ดีนะคะ และก็รอด้วยความตั้งใจนะ คู่นี้แค่รอเวลาที่เหมาะสมค่ะ ใบต่อมาคุณมองว่าเป็นโชคชะตา ถ้าเราเลิกเราเลิกขาดกันนานแล้ว แล้วเราเลิกกันมากี่ครั้ง เราห่างกันมากี่ครั้งในบางคนที่ฟังคลิปนี้ แต่สุดท้ายเวลาและชีวิตมันก็วนมา นาฬิกาชีวิตเราก็วนมานะคะ เอ้า จับมาไพ่ใบสุดท้ายอีกแล้วทุกคน ใบนี้ใครจำได้บ้าง อยู่ในตำแหน่งสุดท้าย และสุดท้าย ใบนี้ก็ปิดจ็อบ เพราะเราคู่กัน เรารักกัน เราเหมือนคนคนเดียวกัน เรามองตาแล้วรู้ใจ เรามองตาแล้วเรารู้แล้วอีกฝ่าย ชอบไอ้นี้ไม่ชอบ หรือว่าส่งซิกอะ บางคนนินทาคนโดยการแค่ส่งตากับพยักหน้าถูกไหม คู่คุณก็นี่แบบโอ้ย ยิ่งกว่าหน่วยโจร หน่วย หน่วยอะไรนะ หน่วยไปต่อกรกับใครแทบไม่ต้องแค่มองตาก็รู้แล้วว่าจะบุกจะซ้ายจะขวา ก็ดีใจด้วยค่ะ ถ้าคุณได้เจอคนที่ใช่ คนที่เสมือนเป็นเงาของเรา คนที่เสมือนเป็นเราส่องกระจก ดีใจด้วย ทุกคนมันมีความต่างทั้งนั้นแหละค่ะ แต่สุดท้ายคู่นี้อาจจะผ่านมาเยอะ แต่บททดสอบของความรักมันก็ผ่านกันมาเยอะ แต่เส้นทางความรักของเรามันก็จะต้องมีวันที่เราเข้าใจกันไม่เข้าใจกันอยู่ดี แต่คู่นี้เลิกยากแล้วแหละ เพราะว่าน่าตกในตำแหน่งของเนื้อคู่แล้ว ก็ดีใจด้วย ถ้าคลิปนี้สมพงษ์ดวงก็อ่ะแหมอมเพียงให้เลยละกัน ฝากแชร์คลิปด้วยนะคะ เป็นพลังถ่ายทอด ก่อให้เกิดสะพานที่เหนียวแน่น และทำให้คุณมีความรักที่เหนียวแน่นนะคะ ช่วยแชร์เป็นค่าครูด้วย วันนี้ลาไปก่อน ฝากสมัครช่องสมาชิกเอาไว้ด้วยนะคะ เดี๋ยวเราจะมีการสอนไพ่ยิปซีในช่องสมาชิกกัน วันนี้ลาไปก่อนนะ สวัสดีค่ะ